หลายร้อยความเห็นของ FC ที่เลิกดูน้องอิ๋งไม่ได้ แต่ละเหตุผลมีอะไรอย่างไรบ้าง เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่ วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุง เป็นมาลัยให้ลูกสาว ไม่ข้ามโฆษณา สุดยอด <laughs> หลายร้อยเหตุผลนะที่เลิกดูน้องอิ๋งไม่ได้ เดี๋ยวลุงยกมาเล่าไปคุยไปด้วย น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่สาวน้อยจะ 2 ปีแล้วเนาะ แล้วก็แต่ละคนตามมาก็ไม่ใช่น้อย บางคนตาม 2 ปีจริงๆ บางคนอาจจะไม่ถึง บางคนก็ 4-5 เดือน แต่มีหลายร้อยเหตุผลเหลือเกินที่ตามดูน้องอิ๋งไม่เลิก ลุงขอยกมาสักไม่กี่เหตุผลนะครับ สำคัญสำคัญที่เลิกดูน้องอิ๋งไม่ได้ เหตุผลที่ 1 ของคนส่วนใหญ่นะ ลุงขมวดมา คนส่วนใหญ่ที่เลิกดูน้องอิ๋งไม่ได้ เพราะว่าเรื่องราวของน้องหรือสตอรี่ของน้องเนี่ย ดูแล้วน่าสงสาร ดูแล้วประทับใจ เรื่องราวอะไร สตอรี่อะไร สตอรี่คือเรื่องราวของน้องที่รับรู้จากการถ่ายทอดของบอสโจ คือน้องมาจากนักร้องตลาดนัดนะ ไปร้องเพลงตามตลาดนัด แล้วก็เอาเงินมาเลี้ยงครอบครัว น้องฝึกร้องฝึกรำมาตั้งแต่เล็กนะ ป.1 ป.2 ป.3 จนปัจจุบันกว่าจะก้าวมาอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพง และการต่อสู้ชีวิตของน้องนะ ไม่ใช่มาง่ายๆ มาด้วยความยากลำบาก ผ่านปัญหาอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะมากมาย อีกประการหนึ่ง น้องอะนอนกับคอกวัวนะ นอนในคอกวัวนะ มีเพิงเล็กๆ สังกะสี มุงหลังคา เวลาวัวอึวัวถ่ายก็สะบัดก็ถึงผ้าห่มถึงเตียงนอน ไม่มีฝานะ มีฝาแค่สองด้านนะครับ ที่น้องอยู่ <coughs> นี่เป็นสตอรี่ เป็นเรื่องราวหนึ่งที่ทำให้คนติดตามน้อง อันนี้คือเหตุผล อีกเหตุผลหนึ่งที่รวบมาแล้วจาก FC ต่างๆ คือน้องเป็นธรรมชาติ ไม่ดัดจริตนะ ภาษาเราไม่ดัดจริต มีความเป็นธรรมชาติ มีความเป็นสาวบ้านๆนะ ใช้ชีวิตธรรมดาติดดิน ไม่ปรุงแต่งอะไรทั้งนั้นตั้งแต่วันแรกจนถึงบัดนี้ นี่ก็เป็นเหตุผลที่ 2 หรืออีกเหตุผลหนึ่งของคนส่วนใหญ่ที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋ง ใครเห็นด้วยกับลุงสองเหตุผลนี้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ส่วนเหตุผลรวมๆก้อนใหญ่อันที่ 3 ที่พ่อๆแม่ๆ FC ติดตาม คือน้องอะร้องเพลงได้เสียงเพลงหรือสำเนียงของน้อง เสียงของน้องอะมันบาดลึกเข้าไปในขั้วหัวใจฟังแล้ว มันดึงดูดความรู้สึกเราอะ อยากจะฟังอีกอยากฟังซ้ำ เสียงมันบาดลึกเสียงไม่ได้เพราะหวานเจี๊ยบเหมือนคนอื่นหรอกแต่เสียงมันบาดลึกเสียงมันมีมนต์ขลัง นะถ้าพูดให้ชัดๆคือเสียงมีมนต์สะกด ดึงดูดให้เราฟังและไม่อยากจะเลิกฟัง ใครเป็นเหตุผลนี้ก็คอมเมนต์บอกมา เหตุผลอันดับต่อไป คือ เขาเรียกน้องเป็นคน ใจบุญสุนทาน ดูแล้วอ่ะเห็นน้องพฤติกรรมมีคนใจบุญสุนทาน กินอะไรอยู่เห็นสุนัขมาข้างๆก็เอาแบ่งปัน เห็นแมวมาก็แบ่งเห็นคนตกทุกข์ได้ยากนอนอยู่ตรงโน้นตรงนี้ก็มีการแบ่งปัน เราดูแล้วรู้สึกประทับใจเด็กคนนี้ นะซึ้งใจในความมีเมตตามีน้ำใจเป็นคนใจบุญ ชอบช่วยเหลือสิ่งโน้นสิ่งนี้ เคยสร้างบ้านให้กับ คุณยายคนหนึ่งเนาะที่เห็นในแอปต่อๆแล้วก็ไปเจอเสร็จก็ตามหาบ้านแล้วก็ไปสร้างบ้านให้ นี่คือความประทับใจในตัวน้องก็เลยเป็นเหตุผลว่าเด็กคนนี้มีความเมตตามีคนใจบุญสูง ก็เลยอยากจะติดตามและดูไม่เลิก เหตุผลข้อที่5คืออยากดูน้องได้เมื่อไหร่ดูได้ตลอดเวลาเพราะมีสื่อทุก โซเชียลให้ดูคือดูได้ตลอด ตื่นมานี่ดูเรื่องราวของน้องได้ตลอดเวลา ผิดกับคนอื่นๆนะไม่มีเรื่องราวและไม่มีเรื่องเล่าของ คนของตัวเองมากเท่ากับน้องสื่อไม่ได้ทำเยอะแต่ของน้องเนี่ยทำเยอะก็ทำเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คน ติดตาม นะคนดูน้องไม่เลิก และ อีกเหตุผลหนึ่ง นั่นคือเหตุผลของความโชคความหมานใครดูตามน้องแล้วเลขไก่น้องเลขใกล้เคียง ดูแล้วก็โชคหมานโชคดีภาษาอีสานก็เรียกโชคหมานนะ มีโชคมีบุญที่จะ ถูกเลขใกล้เคียงถูกรางวัลอะไรเงี้ย นะนี่ก็เป็นเหตุผลที่คนติดตามเหมือนกัน ใคร เป็นเหตุผลนี้ก็คอมเมนต์บอกเลยนะเหตุผลอีกอย่างนึงคือ คนนั้นมีความศรัทธาเห็นคนอื่นศรัทธาน้องแล้วศรัทธาขออะไร ใช้คาถาอุ้งอิงหรือขอหรือ นึกถึงน้องแล้วได้พลังกลับมาแล้วประสบความสำเร็จในสิ่งที่ขอ คนนี้ก็ติดตามแบบ สุดลิ่มทิ่มประตู นะมีความเชื่อสนิทมากๆแล้วก็ไม่เลิกติดตาม พร้อมที่จะดู รายละเอียดทุกช่องทุกช่องเกี่ยวกับคนนี้ เช่นขุดคนถูกรางวัลที่หนึ่งก็น้อง คน ขายที่ได้เพราะเชื่อ ท่องคาถาน้องอะไรเงี้ยพวกนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งของคนคนนั้นที่จะติดตาม น้องอุ๋งอิ๋งไม่เลิก เหตุผลประการต่อไปที่คนติดตามน้องอุ๋งอิ๋งไม่เลิก บอกว่าหลายร้อยเหตุผลแต่ละเหตุผลแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะ เหตุผลที่ลุงจะเล่านี่เป็นเหตุผลส่วนตัวของลุงเองก็คือ ลุงดูแล้วรู้สึก มัน ตื้นตันและน้ำตาไหลเอง จากคลิปหอบฝันมาหลังฮ้านแล้วมีโอกาสไปจับมือหรือไปใกล้ชิดเนี่ย น้ำตามันไหลเองมันก็แปลกไงมันประทับใจเองโดยการ ได้สัมผัสใกล้ชิดได้ดูคลิปแล้วมันตื้นตัน ลุงก็เลยติดตามแล้วก็ทำข่าวน้องไม่เลิก ใครเป็นความเห็นเดียวกับลุงเหตุผลเดียวกับลุงก็บอกด้วยนะ มีอีกประเภทหนึ่ง ไม่เคยดูคลิปมันเด้งขึ้นมาแล้วก็ดูดูแล้วประทับใจ แล้วก็ดูดูไปเรื่อยๆมันยิ่งประทับยิ่งดูยิ่งประทับยิ่งดูยิ่งประทับใจเลยเลิกไม่ได้ ดูแล้วออกไม่ได้นะครับ มีคนบอกว่าน้องหญิงนี่เป็นแบบโอ้สิ่งที่ ดูแล้วออกไม่ได้ใครหลงเข้ามาแล้วหาทางออกไม่เจอ บางคนก็มีเหตุผลรักแบบไม่มีเหตุผลหาเหตุผลไม่ได้เหมือนกันฉันรักฉันชอบอ่ะใครอย่ามายุ่งนะ ใหม่ๆก็อยู่ในเฉพาะภาคอีสานตอนนี้ไปทุกภาคอีสานเหนือใต้ตะวันออกตะวันตก ไปหมดเลยนะครับ นี่แหละคือเหตุผลหลายๆร้อยเหตุผลที่เลิกดูน้องหญิงไม่ได้ใครตรงกับเหตุผลไหนก็คอมเมนต์บอกลุงแต่ลุงอะเป็นเหตุผลแบบนี้แหละส่วนใหญ่คือลุงดูแล้ว ประทับใจดูแล้วมันอินดูแล้วมันความรู้สึกมันรักโดยบอกไม่ถูกน้ำตาไหลก็เลยตามดูตามทำมาณปัจจุบันเนาะ สิ่งที่ลุงทำ แล้วก็ฝากนะครับสุดท้ายฝากสนับสนุนช่องโดยการซื้อแว่นตานะครับแว่นตานี่เลนส์กระจกแท้ 100% นะครับ ราคา100เศษๆนะซื้อได้ที่เนี่ยจิ้มลิงก์ที่มันขึ้นหรือไม่ก็ลิงก์ใต้ล่างเนี่ยมันลิงก์ไปที่ Shopee เนาะ Shopee มี เก็บปลายทางด้วย100เศษๆนะเป็น เลนส์กระจกแท้นะครับ แว่นสายตาใส่ดูเลย สีสะท้อนแสงออกสีฟ้าๆเนี่ยเป็นเลนส์กันแสงสีฟ้าด้วยนะครับ ลุงซื้อนาฬิกาผ่านไอ้พวกนี้มาเยอะแยะมากมายซื้อแล้วมันใส่ไม่ดี เลยโอ้เราจะเอาอะไรมาให้พวกเราได้ดีก็เลยนี่แหละยิ่งเราดูอุ๋งอิ๋งเยอะยิ่งดูข่าวเล่นโทรศัพท์เยอะต้องใช้โทรศัพท์ที่มีคุณแว่นตาที่มีคุณภาพนะอย่าไปใช้แว่นตาที่ไร้คุณภาพมันจะทำให้สายตาเราเสียและเสื่อมง่ายขึ้นไวขึ้นลุงซื้อแบบเนี้ยเยอะแยะหลายอัน เป็นพลาสติกโห เดี๋ยวเป็นลอกทลายแล้วก็ ไม่มีหาคุณภาพไม่ได้เลย ก็อย่าไปซื้ออะไรก็ต้องระวังนะของลุงนี่ยืนยันว่ากระจกแท้นะครับ ของแท้ของแท้นะ สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้ล่างหรืออย่าปุ่มสินค้าขึ้นเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าได้ที่นั่น สายตายาวเท่าไหร่เท่าไหร่คลิกเข้าไปดูได้ที่นั่นเลยนะครับ ส่วนใครยังไม่ได้สมัคร Shopee มันก็จะมีให้คลิกแล้วก็ไปเปิดแล้วก็สั่งซื้อได้นะเอาคลิปนี้แค่นี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย